สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เอาเทคนิคง่ายๆในการใช้ไลน์ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ คืออย่างนี้นะครับเราเข้าไปในอีเมลเนี่ย คือโดยเฉพาะแอดมินนะครับ อ่อนมากเลยเรื่องภาษาอังกฤษนะครับ แปลว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับเนี่ยเห็นไหม แปลได้บ้างนิดๆหน่อยๆแต่จับประเด็นไม่ได้ เอางี้ครับ เราแคปเลยครับผมเราแคปรูปภาพหรือเราถ่ายก็ได้นะครับ เอามือถือถ่ายหรือว่าถ้าเป็นมือถือที่เราใช้งานอยู่ก็สามารถแคปได้เลยอย่างนี้นะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ แคปอย่างนี้นะครับ เราก็ออกไปเลยนะครับ ไปที่ไลน์นะครับ ผม ไปที่ไลน์นะครับ แล้วก็ วางรูปภาพลงไปนะครับ ไปก่อน เสร็จปั๊บ กดที่รูปภาพนะครับ แตะที่รูปภาพหนึ่งครั้ง นะครับ เห็นตัว A ข้างบนไหมครับ A ข้างบนขวามือนะครับ เป็นกรอบอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยม กดลงไปหนึ่งครั้งครับผม เขาเริ่มทำการแปลแล้วนะครับ Amazing มากเลยนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างครับ แปลเป็นภาษาไทย กดเลยครับ เห็นไหมครับ เราจับประเด็นพอได้แล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหม หลักเนี่ยรูปแบบเพื่อคุณเติบโตและเข้ากับสไตล์ของคุณโน่นนี่นั่น เห็นไหมครับ เราพอรู้เรื่องแล้วนะครับ อาจจะแปล คือแปลภาษาอังกฤษมาเป็นไทยแปลเยอะๆแบบเนี้ย มันไม่ได้ตรงศัพท์ แต่เรา อ่านและคาดคะเนได้ว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไรนะครับ เห็นไหมครับ นี่ผมเข้าใจแล้วนะครับเนี่ย การแจ้งเตือนนะครับมาจาก YouTube นะครับว่าให้เรา ต่อไปนะครับ ในการวางแผนกลยุทธ์ต่างๆ ในการทำช่องนะครับผม เนี่ย การเติบโตของช่องนะครับ แค่นี้เองครับ เราก็แชร์ออกไปหรือไม่ก็ออกจากตรงนี้นะครับผม ง่ายๆครับ ลองทำดูนะครับเพื่อนๆครับ เมื่อเราแปลแล้วเรายังสามารถ Copy เอาได้อีกนะครับผม Copy ข้อความได้เลยนะครับผม โอเคครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ